โกลด์แมน แซคส์ชี้เป้าราคาน้ำมันหน้าร้อนนี้ของอเมริกาเนี่ยนะครับยังจะขึ้นไปแตะ แปดสิบหก ดอลลาร์ และเตือนครับว่าทั่วโลกจะเจอกับภาวะสต็อกน้ำมันตึงตัวและดึงราคาน้ำมันขึ้นต่อนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail โกลด์แมน แซคส์ชี้เป้าราคาน้ำมันหน้าร้อนนี้ของอเมริกาเนี่ยนะครับยังจะขึ้นไปแตะ แปดสิบหก ดอลลาร์ และเตือนครับว่าทั่วโลกจะเจอกับภาวะสต็อกน้ำมันตึงตัวและดึงราคาน้ำมันขึ้นต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของตลาดน้ำมันนั้นดูจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เดินทางกันมาถึงครึ่งปีนี้นับตั้งแต่การสิ้นสุดการประชุมของกลุ่ม โอเปก Plus แล้วก็มีมติกันออกมาทำให้ราคาน้ำมันเป๋ไปช่วงหนึ่งนะฮะแต่ปรากฏว่าอะไรทราบไหมครับตอนนี้เขามองกันหกเดือนข้างหน้าแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริหารจัดการข้อมูลพลังงานแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่า อี ไอ เอ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม โอเปก Plus นั้นเหมือนนัดกันเลยนะฮะออกมาเปิดแนวโน้มของการใช้ราคาน้ำมันและการบริโภคน้ำมันในช่วงที่เหลือของปีนี้ปรากฏว่าเป็นทิศทางขาขึ้นกันหมดเลยแต่ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือ Goldman Sachs ซึ่งเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกานี่นะครับได้ออกมาพูดถึงนะครับว่าในช่วงของฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงของโลกตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็สตาร์ทกันประมาณช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะใครที่อยู่อเมริกาจะรู้กันดีนะครับว่าพอเข้าซัมเมอร์ของอเมริกาเนี่ยเขาขับรถเที่ยวเล่นกันแบบทั่วสหรัฐอเมริกากันเลยเพราะฉะนั้นเป็นฤดูกาลปกติของการใช้อะไรครับยวดยานยานยนต์และใช้อะไรเพิ่มขึ้นน้ำมันนั่นเองครับทีนี้โกลด์แมน แซคส์ก็เลยประเมินกันนะครับว่าในช่วงของหน้าร้อนที่จะมาถึงนี้นะครับคนอเมริกันนั้นก็ยังคงมีภาวะเศรษฐกิจที่เขาแกร่งนะฮะ เขาสามารถปรับตัวไม่เกิดภาวะที่เรียกกันว่าถดถอยรุนแรงแต่เป็นลักษณะชะลออย่างนุ่มนวลหรือ soft landing เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองนี่นะครับด้วยเหตุที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาด้วยและหลีกเลี่ยงการเจอกับภาวะที่เรียกว่าถดถอยอย่างรุนแรงประกอบกับการจ้างงานเนี่ยนะครับในภาพรวมแม้ว่าจะตกลงแต่ว่าก็ยังมีสตุ้งสตังในการซื้อข้าวของและการเดินทางกันอยู่ก็เลยทำให้โกลด์แมน แซคส์มีการประเมินเลยนะครับว่าเตือนเลยนะฮะหน้าร้อนนี้เอาจริงก็พูดตรงคือไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับแปดสิบหกดอลลาร์สหรัฐจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับจากราคาที่อยู่ในปัจจุบันเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งก็มีในเมกนิวยอร์กสหรัฐนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญเก้าสิบเซนต์นะครับส่วนเบรนท์อังกฤษทะเลเหนืออยู่ที่แปดสิบเอ็ดเหรียญเก้าสิบสองราคาแปดสิบหกที่เขาพูดถึงนี้คือเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือและถ้าเราดูจากราคาปิดเมื่อคืน แปดสิบเอ็ดเก้าสิบสอง เอาตีกลมๆแปดสิบสองนี่แสดงว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับมีสิทธิ์ขึ้นอีกสี่ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะฮะ นอกเหนือจากโกลด์แมน แซคส์พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยประสานเสียงมากับทางด้านของสำนักงานบริหารจัดการข้อมูลพลังงานแห่งชาติสหรัฐพูดชัดเจนเลยครับว่าแนวโน้มการใช้น้ำมันดิบในช่วงที่เหลือของปีนี้ทั่วโลกจะปรับเพิ่มขึ้นเขาก็เลยไปเพิ่มตัวเลขคาดการณ์น้ำมันดิบจากวันละ เก้าแสน บาร์เรลเนี่ยนะครับเกินล้านเลยฮะทีเนี้ยขึ้นมาเป็นวันละ ห หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาร์เรลต่อวัน โอเปก Plus ก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนนัดกันมาเนี่ยนะฮะคือเมื่อคืนเขาก็แถลงนะครับแต่เป็นการแถลงที่บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองเดิมเลยว่าอีกหกเดือนข้างหน้าทั่วโลกจะต้องใช้น้ำมันดิบเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนั้นท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับสถาบันการเงินโกลด์แมน แซคชี้เป้าราคาขึ้นต่อนะฮะหน่วยงานจัดการด้านข้อมูลพลังงานของสหรัฐอเมริกาปรับขึ้นความต้องการใช้น้ำมันดิบทั่วโลกขึ้นไปทะลุวันละล้านกว่าบาร์เรลโอเปก Plus เองไม่ได้เปลี่ยนมุมมองเลยและยังเชื่อว่าที่สุดแล้วราคาน้ำมันและความต้องการใช้น้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่เหลือของหกเดือนปีนี้ดังนั้นแล้วนี่นะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนท่านผู้ชมเอาไว้ล่วงหน้ากันนะครับว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกอย่างอเมริกา สามารถที่จะทนทานต่อภาวะ ปัจจัยลบทุกอย่างที่รายล้อมกันหมดในช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยสูงสุดในรอบสองทศวรรษไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่เคยเคยขึ้นไปสูงเป็นประวัติการณ์มากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้มันทยอยลงมาเรื่อยๆหรือประมาณอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เศษๆและในที่สุดเนี่ยครับการจ้างงานในบางเดือนบางตอนเนี่ยนะครับเรียกว่าหักปากกาเซียนคือเกินมากกว่าที่คาดหมายซะด้วยซ้ำไป และในขณะเดียวกันการจ้างงานแบบนั้นกล้าจ่ายค่าจ้างแรงงานรายชั่วโมงที่สูงมากกว่าที่คาดไว้ซะด้วยซ้ำไปแถมอัตราการว่างงานของคนอเมริกันเนี่ยครับต่ำเรียบเคียงเคียงเพิ่งจะมาเพิ่มขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วแตะ สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็แสดงว่า นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนเหมือนกับฟันธงกันเรียบร้อยกับว่าเศรษฐกิจอเมริกามีความแข็งแกร่งจริงนะครับมีโครงสร้างในการปรับตัวไปกับสภาวะเพื่อที่จะฝ่าภาวะถดถอยรุนแรงออกมาได้นะฮะดังนั้นแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวจะได้เล่าต่อเลยนะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยมันไปส่งผลต่อธนาคารโลกด้วยนะครับดังนั้น หน้าร้อนนี้เราจะเห็นราคาน้ำมันแพงและมันก็จะสะท้อนมาถึงราคาน้ำมันในแถบทั่วโลกเอเชียหรือแม้แต่บ้านเราเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันไหนเช้าวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้เติมราคาน้ำมันถูกลงแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าอ๋อเป็นราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นมาพอสมควรโอ้ใช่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 ฮะเช้าวันนี้ท่านผู้ชมนั้น เติมน้ำมันขึ้นมาสี่สิบสตางค์ต่อลิตรแพงขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับนี่เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกขึ้นมาล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับตั้งคำถามไว้แล้วนะฮะหกเดือนข้างหน้านะหกเดือนข้างหน้าของปีนี้ท่านผู้ชมเห็นภาพแล้วยังเข้าใจแล้วยังรู้สึกแล้วยัง ว่าตกลงแล้วเศรษฐกิจไทยนั้นดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงถ้าใครคิดว่าดีขึ้นพิมพ์ดีขึ้นถ้าใครคิดว่าเท่าเดิมพิมพ์เท่าเดิมถ้าใครคิดว่าแย่ลงพิมพ์แย่ลงแล้วส่งมาเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของราคาน้ำมันเอามาฝากท่านผู้ชมกันนะฮะ